สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงมั่ง
อ่า
ไฟต์นี้เป็นไง
ไฟต์นี้รู้สึกสนุกครับ สนุกมาก
สนุกนะ
สนุกครับ
อืมส
อ่า เรา เราก็ไม่คิดว่ามันจะออก ผลจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็คิดว่าไม่ครบยกครับ แต่ก็สู้ด้วยน้องเขามาแข็งจริง
อืม
ๆ ครับ
อืม
ต้องยอมรับครับ
พูด พูดถึงยกแรกคุณได้ไปสองนับ
ใช่ครับ ได้ สอง นับ แต่คือมองแล้วมัน
อืม
มันก็ไม่น่าแพ้อะครับ
อืม
คือในใจผมก็ถึงหมดยก สาม แล้วมองยังไงก็มันก็ไม่แพ้อะครับ
อืมอืมแต่คือเราได้เราได้เราได้สองนับในยกแรกเออทำไมเราไม่ไม่ปิดเกมไปเลยอ่ะ
คือเราอยากปิดเกมครับ แต่ด้วยความที่เราไม่เคยเจอนวมอย่างงี้ เรากลัวพลาด
อือฮึ อือฮึ
ผมก็กลัวพลาดเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเรามาพลาดน็อกในไฟต์นี้
อือฮึ
เราอาจจะไม่ได้มาอีกเลย
อืมก็คืออาจจะหมดโอกาสเลยอะนะ
ก็คือ ใช่ครับก็คืออยากจะแบบว่า
อือฮึ
ก็คืออยากจะเอาความชัวร์ เรื่องของเรื่อง
ครับ ถ้างั้นยกสามตอนที่เราโดนนับเป็นไงครับ
ยก สาม ตอนที่เราโดนนับ เราก็คิดจะมาแลกครับ แต่คือด้วยความที่เราโดน เราโดนจริง ๆ โดนหนักจริง ๆ ครับ
อือฮึ
แล้วก็มึนไปเลยครับ มึนซึม แต่คือเราอยู่ด้วยหัวใจ เราก็พร้อมจะแลก พร้อมที่จะบวกอยู่ครับ
อือฮึ
ก็
อืม
ยังไม่คิดถึงความพ่ายแพ้นะครับถึงตอนนั้น
อื
เพราะว่าเราโดนแค่นับเดียว
ม
เขาโดน
อือฮึ
สอง นับครับ
อือฮึ
ผมคิดว่ามัน มันก็ไม่ถึงจะแพ้อะ
อือฮึอือ
มันก็เลยแบบว่าก็บวกไปอย่างงั้นน่ะครับ
อืม คืออย่างแย่ที่สุดเราพูดถึงนะฮะถ้าเกิดเราเราเปรียบเราเปรียบเทียบนะอย่างยกสองเนี่ยเราได้สองนับก็คะแนนก็น่าจะได้เปรียบเขาประมาณสามคะแนนเนาะ
ใช่ครับ
ยกสองสมมุติอย่างอย่างแย่ๆเลยสมมติเราแพ้ก็หนึ่งคะแนนเนาะ
ใช่ครับ
ยกสุดท้ายก็ก็ก็ได้ก็เราเสียนะเสียนับนะก็จะสองคะแนนจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบอย่างแย่สุดมันก็จะเสมอเนาะ
ใช่ครับ อย่างแย่สุดมันน่าจะเสมอครับ
อือฮึ เสมอแต่ครั้นี้ในวันไม่มีเสมอซึ่งจริงๆแล้วก็จะเหมือนแบบมีแต้มต่ออะไรบางอย่างลูกทดอะไรบางอย่าง
ใช่ น่าใช่ครับ มันน่า
อ่ะฮะ
มันน่าจะมีแบบนั้นดีกว่าครับ
อ่ะฮะ ซึ่งเราได้สองนับ
คือ ใช่ครับ ได้ สอง นับครับ
อืม
เราไม่ได้ได้แค่นับเดียวเนี่ย เราได้ สอง นับครับเรื่องของเรื่อง
อือฮึ เปรียบเทียบไปเหมือนคุณป๊อกปะป๊อกเก้านะ
ใช่ครับ
เขาป๊อกแปดป๊อกแปดกินป๊อกเก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้คือผม ผมก็ยังงงกับการตัดสินอยู่ครับ
<laughs> อือฮึ
แต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
กรรมการตัดสินแล้ว ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากกลับไปแก้ไข แล้วก็สู้ใหม่ครับ
อือฮึ
มาสู้ใหม่แน่นอนครับ
ถ้าพูดถึงวันเนี้ยเอาพูดถึงวันเนี้ยเราคิดว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนครับ
มีข้อผิดพลาด มีครับ เพราะว่าผมยังตื่นเต้นอยู่ครับ
อือฮึ
เพราะว่ายังลนอยู่ครับ เพราะว่าเรามาที่นี่ครั้งแรกครับเราไม่เคยต่อยที่มันแบบใหญ่ขนาดนี้
อือฮึ อื
อืมเราก็ยังอาจแบบ
ม
แต่ครั้งต่อไปเราก็น่าจะดีกว่านี้เยอะครับ เพราะว่าครั้งแรกเรามันไม่เคยโดนนวม
อื
เรายังแบบว่ากลัว
ม
แต่เรารู้แล้ว เราโดน เราทนได้แล้ว
อืมเอาพูดถึง
เราก็พร้อม
พูดถึงตอนนี้คุณโดนคุณโดนเอาหนักๆอย่างคู่ต่อสู้เราเนี่ยหนักๆเนี้ยคือพอไหวใช่ไหมทนได้นะ
ไหวครับ ตอนนี้ก็ถามว่าเจ็บอะไรไหม ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรครับ
อ๋อไม่ได้เจ็บก็หายแล้ว
คือตอนนี้ก็เจ็บใจหน่อยเดียว <chuckles>
<laughs> แต่พูดถึงแต่พูดถึงตัวคุณเองอ่ะตอนต่อยนวมสี่ออนเป็นไงรู้สึกมันมันดีกว่า
อ่า
นวมปกติไหม
อย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเป็นผมเป็นคนชอบแลกครับ
สี่ออนนะนะ
อ่า
เนี่ยนวมเล็กอ่ะนวมเล็กอ่ะ
นวมเล็กกับนวมใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่าอ่านวมเล็กดีกว่า
นวมนวมเล็กก็มันคือมันโดนมันร่วงอะครับก็คือ
อืม
มันก็ดีกว่าครับ
อืมสำหรับคุณคุณคิดว่ามันน่าจะดีกว่า
แต่ ใช่ครับแต่ผมก็ยังต่อยได้เหมือนเดิมครับทั้งนวมเล็กและนวมใหญ่ครับขอแค่มีรายการครับ
อืม อืม อืมแหม่หลายคนก็คาใจนะ
ผมผมก็คาใจเหมือนกันครับ
<laughs> ผมก็คาใจนะถ้าเป็นไป
ลูกพี่
กับ
ลูกพี่ผมก็คาใจครับ
ลูกพี่ก็คาใจ
ลูกพี่ผมคาใจมาก
อยากอยาก rematch ไหม
อยากครับอยาก rematch สุดๆเลย
โอ้อยาก rematch มากๆเลย
ใช่ครับ
แต่คนชนะรู้สึกว่าอ่ะผมรอที่ห้องสื่อนะรอจะสัมภาษณ์คนชนะเหมือนคนชนะเนี่ยเขาไปโรงพยาบาลเลย
น่าน่ารู้คร่าวๆ